แต่ว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูบรรยากาศการ อัด แคสติ้งชุด อลังการมากเลย casting ชุดนะครับ ที่จะพาน้องๆไป รำบวงสรวงนะครับ ถวายปู่นะครับ ที่คำชะโนดนะครับ
นี่ค่ะลองชุดอยู่ค่ะ
ตอนนี้เรากำลัง casting ชุดกันอยู่นะครับ ว่าแต่ละคนนั้นจะเหมาะสมกับชุดไหนกันบ้างนะครับ มันก็มีปาฏิหาริย์นะครับ เราขับรถหาอยู่ประมาณ 200 กว่ากิโล สุดท้ายครับ อยู่หลังบริษัทเรานี่เอง
บริหารมีจริงค่ะ
ปาฏิหาริย์มากครับปาฏิหาริย์มากๆ
ชุดลองมาแล้วนะคะ ผู้ชายอะค่ะ ผู้ชาย
ครับนี่ก็จะพาดูนะครับ
โอเคอ่ะ โอเคเนาะอันนี้สวยกว่า น้องเจนว่าอันนี้ ยังไง ตรงกลางสีขาวไม่เป็นไร
ไหนน้องปอขยับมาลูก
นี่ค่ะ
โชว์
สวย
นาง
สวัสดีค่ะ
สวยสวย สวยนี่ขนาดยัง ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วแล้วแต่งหน้า
โอเค ชุดขาวโอเคนะเนี่ยโอเคนะครับ
เราชุดผู้ชายค่ะเราชุดผู้ชาย
อยากเห็นไหมว่าผมจะใส่ชุดไหนผมว่าคงยังไม่ต้องให้ดูหรอกมั้งเนาะ
ไปจังไดเดี๋ยวผู้เฒ่าจะไปใส่มาสองมือหรอก
เอาเหรอ
ขออนุญาตปู่ขออนุญาตปู่
อุ้ยใส่มือเดียวเอง
โอมพิคเนสายนมหาโอมพิคเนสายนมหาโอมพิคเนสายนมหา
เอาตัวที่ดึงมานี่นะ พี่เจนของพี่
โอมขอให้ทุกท่านที่คิดดีทำดีพูดดีนะครับจงประสบความสำเร็จนะครับ
เซ็ตนี้
ในบารมีญาณขององค์ปู่นะครับ
ดูพี่ฝน ฝนปอลูกใส่ลูกใส่ชุดเนี้ย
เนี่ยนั่นเลย
ฝนเป็นไม่หยุดเลย
ว่าเป็นยังไงเจ้า
เนี่ย นี่นะฝนตั้งตลอดเลย
อีตัวจานอ่ะ
จะไปได้ต้องเขียน
เออแบบเป็นเซตไง
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งโทรศัพท์
มีคน เปิดกล้องหน่อยเมื่อวานเราจะ
อะไรนะ
เปิดกล่องจังได้
นี่ไงนี่ไงถุง
เขาทำกิจกรรมอยู่เปิดกล่องไงพ่อวะ
เว้ยพูดจริงอ่ะ
เออเขาเสียเอาอัน มาได้อีนี่
อ๋อโอเคดีใจด้วย
ต้องเอาไว้เฉพาะของตัวเองนะ
เอาไปเลยมันจะได้ไม่ปนกัน
เวลามันอยากไปเห็นเนี่ยครับ
แล้วก็เก็บชุดใครชุดมันไปเลยไหม
ใช่เก็บไปเลยค่ะวันนี้เพราะว่า เดี๋ยวจะจ่ายให้เขาด้วย
ชุดเขียวของเรามีอะไรบ้างพี่
มีหมดทุกอย่างพี่เป็นเอาแบบหัวใหญ่เนาะ
ไม่เป็นไรนะครับ ใครที่อาจจะมอง
คุณ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเนาะถ้าใครไม่นั่นก็ผ่านนะครับ เราจะไม่ว่ากันว่า
ไหวบ่
โน่นนี่นั่นนะครับเราทำแล้วสบายใจเราไม่เดือดร้อนใครนะครับ สิ่งที่เราทำแล้วสบายใจเราก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ วันนี้
ใช่
ผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจความด้วยความสบายใจแล้วพูดง่ายๆเงินก็เงินเราอะเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ
เขาไม่เคยรำนะคุณแอนจับไม่เป็นหมดเลย
กินเลขขนาดว่ากี่อันกี่อัน
ที่เรียกก็ยังเฮ็ดเป็นอ่ะแต่บ่เป็นอ่ะยำเท้าก็ยังยำพิษอ่ะ
แต่ก็เป็นเลย
ใครจะนับถืออะไรนะครับ ถ้าคนที่รู้หลักจริง ๆ แล้วเขาจะไม่ไปว่าของคนอื่นนะครับ แล้วแต่คุณจะนับถืออะไร ดีกว่าคนที่ไม่มีอะไรนับถือไม่มีที่ยึดเหนี่ยวนะครับ
อันนี้มันหักมาแล้วนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวมันหักเราจะว่าเนี่ยอันนี้มันหักนะคะ
โอเคแมนเลยพี่
ของพี่แนนได้ยัง
ได้แล้วสีเขียว
ของพี่แนนสีเขียว
คือเขียวหมดเลยเขียวหมดเลย12คน เขียวเขียว12ของปอ ขาวคนเดียวตรงกลาง
ไม่ถึงกันนะ เราชุดนี้เลย
โอ้ยคุณแนนเก็บอันนี้ไว้เลย
ผู้ใดผู้ใดซ้ำเม็ดผู้นั้น
เอาปอก็เจ็บที่ด้วยนะไปรีดด้วย
อีหลีเนาะ
เอาจริง
เนาะ ไม่มีบุญจริงๆเนาะ ไม่แก่
ๆนี่นะครับนี่
ด้วยนะ
ลูกสาวนะครับนี่ลูกสาวขับรถมาจากพัทยานะครับเนี่ย
น้องจ้า
เป็นคนที่รักผลิตภัณฑ์มากนะครับ
ใช่
น้องเจนไม่มีแรง
นี่มาซื้อซ้ำมาซื้อซ้ำเพราะรักชุดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปกินส้มตำก่อน
กินเบียร์พอบุแล้วซื้อเบียร์มากินได้อยู่บ่
ไปเสียวนี้
กินได้
เดี๋ยวกินกันอันนี้แล้วเดี๋ยวซื้อให้กินนะ
โอ้แม่ข่อยกินซื้อผู้เดียวแม่
เสียบนะขับรถจะซื้อกิน
มันสวยมากขาว
กินมันต้องตกข้าว
เป็นเทคนิค โอ้สีเขียวขาวนะ
ใช่ ต้องขาวอยู่แล้วคนขาว
ใส่แล้วขาวของพี่บนบอกน้องใส่เขียวนี่แล้วก็ใส่อันนี้ไปด้วย
ใช่
กำไรแขนมีสองอันเอานี้แหละกำไร ต้นแขนนี่พันให้
เนี่ยของคุณยายชุดนี้
จะส่งคลิปไอ้นั่นให้พี่ปอนเลย
เออเนี่ย
สั่งที่หิวข้าว
สั่งข้าวไว้เนี่ยเรากะเพราหมู
เอาเหมือนกันไหมล่ะ
มันเป็นกางเกงพองไงพ่อ
ไม่เผ็ดนะ
เออ
ถูกปะ
ถูกนั่นแหละ
ใส่กล่องยังไงฮะ
เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวจะไปกินตรงซาลอนเรา
สวยจะตายนั่นเห็นไหม
คุณแนน
เอาอะไรบ้าง
ก็เอาสั่ง
ไอ้ตัวนี้มันอยู่
นั่นแหละมันเป็นตูดอยู่แล้วเห็นไหม
เจนกินน้องเจนกินน้องเจนเดี๋ยวพี่เนี่ยเจนสั่ง
นั่นน่ะเห็นไหม
เสื้อเดี๋ยวเรา
อืม
เสื้อ
เสื้อมา
อ๋อไม่ใช่เหรอ
คนนี้สั่งอะไรเอ่ย
กะเพราหมูเหรอ
กะเพราทะเล
เพราะปอกินไก่กับไข่ไม่ได้
อ๋อข้างหน้านี่เหรอ
กะเพราหมูไข่ดาวไม่สุก
หนูกินกะเพราทะเล
กะเพราทะเล
อ่ะน้องจ๋า
ไม่มีใครกินส้มตำด้วยใช่ไหมเนี่ย
ส้มตำปูปลาร้า
ซื้อมาก็กิน
งั้นของเราสี่คน
หิวเราปะ
ส้มตำปูปลาร้า
เนาะ
กะเพราหมูกะเพราหมูสับนะ
เออกะเพราหมูสับ
ไม่เอาเผ็ด
เออ
แล้วก็เอากะเพราหมูสับ
ไข่ดาว
ไข่ดาว
ไม่สุก
ส้มตำปูปลาร้าเผ็ด
ไม่สุกแล้วก็นี่ก็
กะเพราทะเล
กะเพราทะเลนะ
จ้ะ
เอาส้มตำปูปลาร้าไม่มีเหรอ
โอ้ยเท่มากเลยพี่โจ
ใครจะไปซื้อโอ้
ผมไม่รู้
พี่เพน
จะให้ลูกใช่ไหม
พี่เป็นคนใส่แล้วแบบ
โอ้
นอกเราใส่แบบดูแบบ
คิวแล้วแบบดกสินะหมูดูข้อเลิศลังการบักคักเลยเออโล
เห็นหรือยังคะว่าการใส่
รอลูกอยู่นะรอลูกอยู่นะ
โลจ้า
เดี๋ยวพ่อไปสร้างบารมีให้ลูก
จ้าพ่อไปสร้าง
พี่ดีเนาะพี่เพนเนาะเราต้องใส่หัวนั่นน่ะ
ต้องพับแขนขึ้นแขนเสื้อขึ้น
นี่จำนะว่าเขาใส่ยังไงไม่ได้ไปใส่ไม่เป็น
ชิมผู้เฒ่ามาเฮ็ดซับเม็ดผู้กับใส่อีตูนสัตว์ไง
ของพี่ปอยังใส่ไม่เป็นเครื่องประดับอ่ะจำได้เนี่ยจะว่าใส่ยังไง
แต่มีรูปไหมจำได้อยู่
ไปเกิดมันอยู่ออสเตรเลียมันบ่ช่องเดียว
ที่จริงผู้ชายน่าจะใส่แบบนี้ได้อยู่พับแขน
แต่อันนี้มันหลุดไง
โอ้ดูอะไร
แต่ แต่ไม่ใช่มันเสื้อมันมีสีอื่นไหม
เจ้าเมืองนะเจ้าเมืองบาดาลใส่หัวใส่หัว
ไม่ใช่เสื้อมีสีเดียวนี่เหรอ
เขาใส่เขียวไงเซ็ตเขียว
ตรงแขนไม่มีใช่ไหม
เพราะปู่ศรีสุทโธองค์ท่านสีเขียวนะปู่กับย่าองค์สีเขียว
อัญเชิญมงกุฎมา
องค์สีเขียว
อัญเชิญมงกุฎ
อัญเชิญมงกุฎแล้วนะคะเจ้าเมือง
นั่นแหละเมื่อวางอลังการ
บริสุทธิ์เจ้าคุณ
มาจุ้ยค่ะกี่เดียว
พี่เบนรอมาเบนถอยมาโอ้โหคิ้วก็เข้มเนาะน้องคะแนนเนาะ
เอา
โอ้ยองค์ลงพี่พ่นอย่างนี้เลย
เอาจริงเออเอาเสือคืนเอาเสือ
เอาเสือ
แขนแล้วมันใหญ่
โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุกเนาะโอ้มันองค์เทพเลยอ่ะ
จริง
พุ่งบกกองหมด
บอบอค่ะ
เดี๋ยวถ่ายคู่กับองค์แม่
เนี่ยน่ะโบนโบน
พี่หัวเข่าพี่ไม่ดีไม่งั้นอ่ะ
ใช้เข่าเยอะสิใช้เข่าเยอะดิ
หัวเข่าฝั่งนี้พี่มีปัญหาไงไม่งั้นอ่ะได้
โอเคเนาะโอเคโอเคผ่านผ่านน้องเพนเนาะอลังมากแต่คุณพี่ไหมมันมาเปิดตัวทีไม่ธรรมดาพี่เป็นไปร้านไม่ใส่จงกระเบนกับเสื้อกับแขน
มาทำทองกัน
คนหัวใหญ่กว่าจ้า
อ่ะปู่อยากให้ใส่เศียรไหนปู่ก็บอกนะ
หัวเข้ากันเลยเนาะ
แล้วจะปู่จัดให้แล้วกัน แล้วจะปู่จัดให้แล้วกัน
หัวเล็กหัวใหญ่ พ่อต้องอ้าแบบนี้ หูนี้อ้าแบบนี้
เออ
เออ
โอ้ยคุณลูก
ต้องอ้าหูแบบนี้
ออร่าออกมากเลยลูกโอ้โห
นั่นเป็นไงไปรำด้วยกันเลยงานนี้
เออต้องอ้า เออต้องอ้าแบบนี้เขาต้องอ้าหูแบบนี้ใช่ไหม
ใครใส่ก็สวย
เออ
โอ้ลูกจ๋าเหมาะอันนี้เหมาะโอ้ยพี่ดูคะแนนดูเอออันนี้เหมาะ
นี่เหมาะนะ คือบอต้องอ้า
นะโมสัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทา
ไปมืออื่นเตี่ย
นางพญานาคินีศรีปทุมมา
สาธุน้ำเด้อไม่ไปดอก
วิสุทธิเทวีปูเชมิ
สาธุก็ได้บุญแล้ว
ตติยัมปิ
ไปเฮ็ดซ้ำเมตร
กายวาจจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมา
สาม
คุณแนนมา 4 เดือนคุณแนนก็ค่าคอมเดือนละกว่า
วิสุทธิเทวีปูเชมิเมตตัญจะมหาลาโภ
มีแต่อยู่
ปิโยนะคะคันธปริตัง
คุณแนนคุณแนน ค่าไฟ 3 เดือน
3 เดือน
เทองค์นาครัตนาคาพระเจ้านะพระเจ้าปริตังเชตเมตตา
200,000 กว่า ค่าคอม เอาจริง
จริงเชื่ออยู่ไม่ได้ว่าตัวเองพูดเล่นนะจริง
และบังกรณาองค์พระนาคาทางด้านจิตตุรูปโก
ๆนี่ค่ะตรงนี้ค่ะ
พญาโกตะปัญหาโคตมะ
ตี 5
เทวราชโกสีสุโธนาคราชแห่งอีสานชุดชมพูนคราช
เดินทางพรุ่งนี้ถึง5 โมงเย็นก็เข้าห้องพักตื่นเช้ามาก็รำรำเสร็จก็กลับ
ในอุดรชุดราชพญานาคทุกหมู่เหล่า ระวังพระพระถวาย
โอ้โหน้องจ๋า โอ้ยอลังอ่ะโอ้โห
ติ้งตรงนี้หาย
มันไม่เหมือนกุมารนะจ๊ะนี่ไม่ใช่กุมารนะจ๊ะ
ติ้งตรงนี้หายอ่ะหายไปอันนึงอ่ะ
ปา
ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เราจอดแล้วไง
ตอนนี้เราแวะปั๊มครั้งแรกนะครับ
เราแวะแล้ว
ที่สระบุรีครับ เติมพลังงานกันนะครับ
เติมพลังงาน
เอาเงินมาให้เซเว่นเพราะว่าเซเว่นยังรวยไม่พอ แต่ละคนก็เอาเงินไปให้เซเว่นอย่างสบายใจนะครับ
จ้า จ้า เราต้องพึ่งพิงกันไม่ใช่เซเว่นค่ะจิฟซี่ค่ะ
ตะกี้เจสซี่
แต่กินจิฟซี่ค่ะ
เจสซี่
แหมไปว่าเขา
ไม่หันไม่มอง เจ้าสัวตะกี้ผมโฆษณาให้อ่ะเจ้าสัวให้ผมกินฟรีสัก1 ปีก็ได้ป่ะ